เผยข้อมูล Galaxy S24 Series อาจใช้กรอบไทเทเนียมเพื่อความแข็งแรงมากขึ้น มีข่าวลือออกมาหลายปีแล้วนะครับว่า Samsung อาจใช้กรอบ Stainless Steel เพื่อใช้งานในสมาร์ทโฟนเรือธงของตัวเองครับ แต่ข่าวลือที่ว่านี้ก็ไม่เป็นจริงสักทีนะครับ เพราะยังคงใช้กรอบอลูมิเนียมมาถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งต่างจาก iPhone ที่ใช้กรอบ Stainless Steel กับรุ่นท็อปของตัวเองทั้งหมดครับ แต่ข่าวลือนี้ก็อาจเป็นจริงในปีนี้ก็เป็นได้ครับ โดยทาง iUniverse ได้เผยว่า Galaxy S24 Series จะมาพร้อมกับกรอบไทเทเนียม โดยการบอกใบ้ถึงตารางธาตุที่ระบุหมายเลข 22 หรือก็คือไทเทเนียมนั่นเองครับ โดยวัสดุไทเทเนียมมีความแข็งแรงมากกว่าอลูมิเนียมมากครับ แต่ก็เพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเครื่องมากขึ้นเช่นกันครับ ซึ่งวัสดุไทเทเนียมยังมีราคาที่สูงกว่าแบบอลูมิเนียมถึง 10 เท่าด้วยครับ ดังนั้น Samsung ก็อาจจะใช้งานกับ Galaxy S24 Ultra ก่อนเป็นรุ่นแรก ให้ S24 และ S24 Plus มีต้นทุนและราคาที่ไม่ต่างจากเดิมมากเกินไปครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ